ต้นตำรับจัดทำตามตำรา ด้วยซ่าซ่าลืมเลือนเหมือนโพกลัก วันแคบควายพายโคกวิดโลกคลัก ได้ซ่องปลัก ครัวใครใส่วัวถือ เดือนใส่โลกกลวยมก ในครอกครัว บาตางัวเปลือกดำ ทำโลกเวอร์ โม่เซกักไปจัง หนังมอตือ หมดไอไรใช่ดือ หมดลุงคุณ ทางริมน้ำทำเทหน้า ป่าลอเล ตามพอแก ไปขึ้นตาลบานบ่าวมุน ควายเข้าลอยหัวเข้าแหก เล็กขัดจุน นมจูจุน นกกอล่อมอตือใส่ ซ่านดองมอนลายบองย่อง ยางบนพลา บาราซาลูกกระโปกเหยียกโลกไข่ ขี้แม่งซอ มอแลงแชงเดินแพงไคว ปลาชอนชัย แกงส้มลม ปูจมลัน เดินเล่าเล่าข้าวป่าห้าหมายโท พบริงไร ตายชมโพยาวัน ปลาหัวแล่นดำลุดอุดขี้ชัน น้ำแซงขั้นเกี่ยวหัวบับ ผับแพงเชิง ต่อล่าโอนเหยียบมา มาทำลง ตัดยานนุ่งควันเฉียกวัว มัดหัวเลิง เห็นแม่คา ค่ายทั่วรัง หนังทำเพิง ขึ้นบนเซิง ห้าเงียบ เงียบขอบเชย ซ่อมจังกลา ปลาโจงโลง นกโจงกว้าน เมตปาตาน เคยหลักยบ พบบนเคอ หลักซากเบื่อแม่ไม้ มาชายเบอ โลกงัวเซอ ผอมลง ท่อเนนอิน ชาดมูกล่าบายอง จ้องหัวเมีย ปลำอีเลียกำมังอาจ คาดเทียมวิน ทำบ่วงดัก หักใบค้อยอ้อยให้กิน กลวมเข้าวินคลุบได้เทชายต้ม ก่อนอื่นก็ต้อง ให้เครดิต ผู้แต่งนะครับ ผมไปเจอในอินเทอร์เน็ตเมื่อ ประมาณสิบปีมาแล้ว ก็เลยคัดลอกใส่กระดาษไว้ในสมุดบันทึก แล้วหายลืมไปเลย มาเจออีกทีนึงก็ ทำเอาขนลุกขนชัน ภาษาที่ใช้ แล้วก็สิ่งของที่พูดถึงในบทกลอนนี้ คนรุ่นใหม่ไม่ไม่รู้จัก ถามเด็กหลายๆคน ไม่เคยเห็นไม่รู้ แต่ถ้าถามผู้ใหญ่ มีอายุหน่อยก็ ยังพอรู้จักอยู่บ้าง บางอย่างบางสิ่ง ผมอ่านผิดพลาดประการใดก็ไม่แน่ใจก็คงต้องขออภัยไว้ก่อน เพราะว่าสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ไม่เจออะไรเลยตอนนี้ ก็เลยถ่ายเก็บไว้เพื่อเป็น เครื่องเตือนความจำ แล้วก็ไว้ให้เด็กรุ่นใหม่ได้ดู ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยครับ